ผมว่าจะไปขับรถเล่นกันนะครับผมขับไปดันนะเขาเรียกนะเออไปดันกันแบบสไตล์เด็กแว้นนะครับอยากรู้ว่าตำรวจจะจับหรือเปล่าอะไรวันนี้เฮ้ยมึงมึงว่าว่ากูขับเหมือนหมูไหมวะ
โอ้โหสุดๆแล้วพี่
อ้าวพ่อมึงตายเหี้ยนี่นี่ต้นครับผมนะนี่อันนี้ลูกยายแต่นะครับ
เออ
อันนี้ลูกแม่นกอันนี้แม่ชื่อพึงนะครับผมอันนี้แม่ชื่อแองนะครับอ่า
ไม่รุ่นพลังก็ตัด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่เป็นอะไรวะ
ไอ้กลางนี้
โอเคแล้วนี่
ตาราง
เองอย่าชวนพนัน
เออ
ไม่ซื้อที่หลังไปถึงนู่นเราก็ไปซื้อ
ซื้ออะไร ใช่อยู่แต่ว่าไม่
นะ
ผ่าน
เอาไหมล่ะ
เอามึงก็จะนั่งเลงแท้ปะคุยดีกับกูก็ได้ดอก เฮ้ยพวกมึงมันดีดีแค่ยังเหนียวข้าเนี่ยเอามึงไม่เห็นแมวอย่าง ดูครับ
สวยนะ
ดูดูนี่นี่ตรงนี้นี่นี่ตัวครับนี่ตัวนี้ไหมใส่เสื้อเก่าตัวนี้นี่อันนี้อันนี้เป็นเสื้อแท้นะครับผมแรกตอนแรกซื้อไปแม่งก่อนก่อนก่อนจะเล่นยาวครับทุกคนดีแม่ง หลังเราก็คือว่าวันนี้พวกผมว่าจะไปขับรถเล่นกันนะครับผมขับไปดันนะเขาเรียกนะเออไปดันกันแบบสไตล์เด็กแว้นนะครับอยากรู้ว่าตำรวจจะจับหรือเปล่าอะไรวันนี้นะครับก็หลังจากที่คลิปก่อนเวลาผมเอารถไปดันมาเงี้ยทุกคนก็จะบอกว่าพี่มาครับเออมึงรอกูเถอะรอรอรอก็เวลาผมเอารถไปดันมาเขาจะบอกว่าพี่มาครับพี่เอาบอกบูไปด้วยนะครับบอกบูด้วยนะครับคือแบบว่าผมทนกระแสไม่ไหวครับซึ่งมันไม่ค่อยมีนะแต่ว่ากูทำท่าพูดไปงั้นแหละนะครับผมนะ อันนี้เป็นชุดบูทุกคนที่ผมจะขับไปทุกคนครับเห็นไหมนี่ทุกคนครับบูนี่ก็ตัวนี้ก็สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมตอนนี้ของกำลังอยู่ในช่วง pre-order ครับอันนี้ผมก็จะให้น้องผมขับไปนะครับผมนะเพราะว่าผมจะขับอ่ายักษ์ใหญ่ไปนะครับผมนะผมขี้เกียจขับแล้วนะครับพูดว่าทำไมผมขี้เกียจขับเดี๋ยวเกเตอร์ดูดูไว้ดู เอานี่ ถ้าโคลงนะดูนะ แล้วมึงดูตัวกูรถ <laughs> พ่อกูกูเฮ้ยมึงสนใจกูดิเฮ้ยพวกนรกหมาเฮ้ยมึงมึงว่าว่ากูขับเหมือนหมูไหมวะ
โอ้โหสุดๆแล้วพี่
อ้าวพ่อมึงตายเหี้ยรถรถมันคันเล็กทุนครับผมนี่รถมันคันเล็กมากแล้วก็มันขับได้แหละแต่ว่ามัน ไม่รู้อะ รถมันหดไงเพราะว่าอากาศมันหนาวช่วงนี้เออรถมันหดลงตอนแรกมันใหญ่ๆกูงงมันหดลงได้ไงวะ
มึงยอมรับความจริงเถอะ ไอ้ควายา สา
หน้าเหี้ย
ส่วนบักค่อยเสียกบักค่อยเสียกเนี่ยชุดหัวพังนู่นนะผมนะยังไม่ได้มีตังค์ซื้อใหม่เลยทุกคนครับใครอยากสปอนเซอร์ก็ทำสปอนเซอร์ได้นะก็ไม่มีอะไรทุกคนครับผมอันนี้อันนี้คือแบบว่าเออไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะยังไม่ได้แต่งอะไรเลยก็ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนะครับผมท่อก็มีแล้วเดี๋ยวเหลือเอาเฟรมไปทำใหม่นะก็เดี๋ยวมีตังค์ก่อนทุกคนแล้วชุดหน้าจะเปลี่ยนมาอยู่แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีตังค์ก็ทำขับอย่างนี้ก่อนนู่นครับผมนะเออเดี๋ยวรอบักพี่ทุกคนครับแม่งโคตรช้าบักหาเนี่ยอันนี้มันเป็นคันแต่ก่อนเป็นสีอะไรวะ
สีแดง
เฮ้ยมานี่ดิมึงหุบปากมึงนะวะอีมึงถอดแมสดิสัตว์มึงถอดแมสดิถอดแมสดิมึงถอดแมสดิ
ไอ้สัส
พวกที่มาที่แบบไปนี่คือเป็นทีมงานเก่าผมด้วยนะก็จะมีก็จะมีนี่ด้วยครับผมนะนี่อันนี้ลูกยายแต่นะครับ
เออ
อันนี้ลูกแม่นกอันนี้แม่ชื่อพึงนะครับผมอันนี้แม่ชื่อแองนะครับอ่า ก่อนเป็นสีแดง
สีแดง
สีพ่อกูนี่หว่าเหี้ย
เออเปลี่ยนอะไรบ้าง
เสียงชุดเฟรมแล้วก็ไฟหน้าเออชุดเฟรมหน้าชุดหน้าใหม่
เออมึงล้มมากี่ครั้งแล้วถามมึงดิมึงล้มมากี่ครั้งแล้ว
สองครั้ง
โอ้ครับตรงนี้มันหล่มมาบักโง่
บุรพารัศมิง
พระพุทธคุณัง
วันนั้นทำไมมึงถึงล้มวะมึงเล่าให้ฟังดิ
เที่ยวเที่ยวขับมา
เย็ดเย็ดเย็ดเฮียไม่ดูเขาผับด้วยเออแล้วไงต่อวะ
แล้วก็ขี่กลับบ้านมาช่วงค่ำๆนี่แหละตีสาม
เออ
แล้วก็ลงข้างทาง ลงข้างทางลงเกาะกลางอ่ะ ตื่นขึ้นมาคืออยู่เกาะกลางแล้วก็ขี่กลับบ้านเองเลย
เดี๋ยวว่า แล้วทีนี้ใครรู้ว่ามึงล้มครั้งแรก
แม่
บอกมันว่าไง
ก็ว่าล้มเมาล้มแค่นั้น
เฟรมซื้อมาเท่าไหร่ทั้งทั้งทั้งคันนี่
เตรียมต้องกันสองพันห้า
ก็แม่งโคตรเงาเลยเตอร์แต่มึงขับทั้งวันใช่ไหม
ไม่
อ๋อมึงก็ขับทุกวันแน่เหี้ยเอ้ยมึงจะขับมึงขับกูทำเหี้ยอะไรวะกูงงกับมันไหนเหี้ยตอนแรกผมว่าจะอันนี้จะเอาดีไม่เตอร์แต่ว่าดีมันชุดหัวไม่มีลูกครับผมมาดูเตอร์เนี่ย ชุดหัวมันไม่มีนะครับก็เพราะว่าตอนนั้นเอาไปลองนะเอาไป remap มาใหม่แล้วก็ไปลองแล้วทีนี้บิดกระแทกมานะครับประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ดูทำไมวะแล้วมันก็โยกอยู่เงี้ยอันนี้ไปวางก็เสียบปั๊บแตกเลยมันก็ทะลุนะครับก็เปลี่ยนผมคิดว่าจะเปลี่ยนทั้งใบวาล์วนะแต่ว่าไม่มีตังค์ไม่มีงบก็เลยยังไม่เอาดีกว่าก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปซื้อหมูนะซื้อหมูมาหมักแล้วก็เอาเตาไม่รู้จะเอาไปไงทุกคนครับเดี๋ยวรอดูกันดูครับผมเจอกันทุกครับผมรอบักเด็กนรกขี้สันดานหมาที่มาของทุกครับผมนะ แล้วเจอกันครับ
บักพีมาแล้ว
หยุด
พ่อไง
บอกดิมึงทำเหี้ยอะไรตั้งหนาวะ
ส่งแม่ที่วัด
แม่งไปไหน
แม่กูเลยไปบวชเป็นพระ
แก
เอาเพื่อนไม่
แก
พ่อ
มึงดูนี่มึงดูนี่หันหลังดิโชว์ดิเยี่ยมึงดู
อะไร โอ้วัยรุ่นวัยรุ่นสลันก็ตัดกัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่เป็นอะไรวะ
ไอ้กลันนี้
โอเคและนี่
ตาราง
เองอย่าชวนพนันเกม
โอเคครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วทุกคนครับนี่รอไอ้เหี้ยนี่คนเดียวเลยทุกคนแม่งช้าสุดในกลุ่มเป็นเด็กขี้
เหี้ยมึงอ่ะช้าสุดไอ้เหี้ยเอ้ยยี่ว่า
เอองื้องื้องื้อ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมตอนร้านหมูทุกคนครับผมเอออยากรู้เหมือนกันว่าดูดหมูจะมองเขาดูดไม้วะ Let's go โอเคผมดูครับตอนนี้นี่มีบักบูด้วยนะ ไปบ้าบ้าก่อน
พ่อมึงไง
ไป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 เติมขึ้นไพ่น้องวะเอาให้เติมไพ่ เออ เออดูดิดูมุมมาอย่างลังหล่อ โคตรเท่อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปนะครับผมเป็นทริปอ่าเรียกว่าอะไรทุกคนครับเป็นทริปคอยเสียกได้ไหมเออทริปวัยรุ่นคอยเสียกนะครับผมอันนี้เป็นทีมงานกับผมทุกคนเลยนะแต่ว่าขาคนเดียวขาดจะรันนู่นครับผมนะเดี๋ยวไปหาตลาดด้วยแล้วกันว่าจะซื้อหมูทำกินกันนู่นครับถ้าใครคิดถึงทีมงานของผมก็กดไลค์มาคนละหนึ่งไลค์ผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพาไปไกลๆนะผมพาไปพวกกาฬสินธุ์อย่างเงี้ยเนาะเออ โอเคผมตอนนี้มาแล้วผมผมเจอใครทุกคนครับเดี๋ยวพาดูทุกคนครับนะผมเจอใครเขาเจอใครวันนี้ เออ บอกจุด วันนี้ดีวันนี้ดีพี่ นี่
อีกน้อยจะถึง
เออ ตบแม่งนี่
เออ
เอาเลยไปแล้วไงเฮียมันไม่มันมีใครรู้ว่าแม่งเหลี่ยมมันนั่นน่ะ
เออ
เออแม่งชวนกันนัดกันมาอย่างดีแบบบอกว่าจะไปอะไรไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่ได้ว่าพี่เลย
เออไม่ได้ว่าพี่เลย
เออแล้วแบบว่าจะไป
ไม่ว่าแต่ต่อตรงนะ
เออ
เออใช่เฮียพี่
เผ็ดจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย
มันมาไม่ไม่ไปด้วยกันวะ
เออเป็นนะกรรม
เออโดดงานเลยลาออกไม่ต้องทำออกงาน
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไม่ตัดไม่ทำแล้ว
เออคืออยู่ไป ไปซื้อหมูเดี๋ยวเออขายไหมล่ะ
ขาย
ขายขายไปดิ
ขายยา เข้ามา
เออไปใส่แมสดิไปเดิน
เจอร้านหน้า
แม่งเป็นเจ้าถิ่นไงตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นไง
เออผิดไงแบบรู้
เออแม่งลืมมีมีมีเงินแล้วไง
ทำทรงแบบรู้เรื่องไปหมด
เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแบบมันกูส่งเอาไอ้เหี้ยเออ
เออมีเงินแล้วแม่งลืมเราไงเฮียเกินไปแล้วพวกเฮียมันไปไหนกันเนี่ยสรุป
ให้กูรู้นะไอ้เหี้ยเนี่ย งูก็ตายละ
<laughs> พี่เอารถกูไปขายถิ่มเลยดีวะ
ซื้อม้าให้ซื้อหมูก่อน
Two hours later.
ไปทำอะไรมามันขึ้นมาช้า
รถน้ำมันหมด
อันไหน
นี่ ถ้าผมไปก่อนนี่เรียบร้อย
มาแล้วหมดจริงๆ
เออมันไม่เติมมันเลยเกี้ยงถังบ่
เกี่ยง
สิ
แน่นขวดเลย
พ่อสตาร์ทยาก
มันหั่นละตีนี่
อันแล้ว
ทันมันทันแล้วเนี่ย
ไปย่าง
แอนครับ
แม่ครับ
มาแก้
อันนี้เดี๋ยวเอาหมูมาหมักกันด้วยผมนะหมักกันเดี๋ยวดูว่าอะไรสูตรไหนกันเออจะเตรียมตัวเตรียมตัวเฮียผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับวันนี้ให้สรุปใครใครคนหมักแม่ผมใช่ไหมครับ เออนี่ครับผมเติมไปก่อนนู่นครับมองว่าไม่มีหยดพี่
ไปแล้ว
นั่นไงเหี้ย
นั่งกันบ่ายสองครึ่งครับผมตอนนี้จะสี่โมงแล้วครับยังไม่ได้ไปไหนนะครับ
เอาดิ
งั้นเต้บอกกูเราจะ
เออเอาเอานี้ไว้นี่ดิ
พี่พี่
นี่พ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 ี่ ได้วะ
ไม่ได้
เอาหนูว่า
เออเออเอา เออ
ให้ซื้อที่หลังไปถึงนู่นเราค่อยไปซื้อ
แต่ได้บอก
ซื้ออะไร ใช่อยู่แต่ว่าไม่หมายถึงว่าทานอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไม่รู้
ทาน
เอาได้หลัง
เอามึงก็จะนั่งเลงแท้ปะพูดดีกับกูก็ได้ดอก แม่งท้ากูตีเลยเฮีย
เอาไม่หลัง
มึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมล่ะไอ้แค่นั้นน่ะ
เกินไป เออ